กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมเนี่ยเกมใหม่มาแล้วนะงานดีมาแล้วนะครับผมลงค่าย X7 Game อีกแล้วนะงานนี้เกมนี้รอนานมากนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะ รวมเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒงนิเวฟเซตโลคาบาพับจีจักรวาลแรกนรกทุกเวอร์ชันและอีกเยอะแยะมากมายนะมาดูที่ร้านเราได้รับเติมเกมอะไรบ้างก็นี่เลยครับผม นี่ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นสำหรับและเราคลาสสิก M นะแล้วก็ใครจะดูว่าร้านเรารับเติมเกมอะไรก็เพจตามนี้นะฮะเว็บไซต์ตามนี้ใครจะเติมเกมไหนก็สะดวกเว็บไซต์ไลน์แอดมาเลยเลยครับผมตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยโทรท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปกับปักหมุด stream เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยว ลืมเลยมันจะสอนอะไรวะอ๋อ คือน่ารักมากน่าเล่นมากๆเนี่ย บอกได้เลยว่าสุดๆไปเลยนะ ผมกำลังมองหาเกมเล่นก็ ถูกใจพอดีเลยครับผม ถ้าใครไม่มีเวลานะปรับได้นะครับ ปรับภาษานะครับผมตรงนี้นะกดตรงนี้ออกมานะ แล้วกดสี่เหลี่ยมนะครับผม เลือกการแปลแล้วก็เลือกอันบนเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า ตอนนี้ข้างบน มันเป็นภาษาอังกฤษอันนี้เราก็แปลเป็นภาษาไทยได้ เลือกได้เลย ก็แปลทั้งหน้าจอเลย เวลาแปลแล้วก็กดแปลครับ อ้าว <laughs> ไม่เป็นไทยอะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่ยอมเป็นไทย งงเหมือนกัน เดี๋ยวรอเข้าอยู่แล้วนะภาษาไทยในค่าย X7 Game เข้าบ่อยอยู่แล้ว ตอนนี้มีแค่ภาษาอังกฤษกับอะไรนะ อินโดน่าจะอินโดนะ เนี่ยน่าเล่นมากเดี๋ยวเจอกันใน stream แน่นอนไม่ต้องห่วงนะ มีกิลด้วย เกมนี้ก็หาเพื่อนเล่นครับ เหมือนมันจะมีเซิร์ฟแต่ไม่รู้เราจะอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ใบกระชาฟรี อย่าบอกนะว่า แจก ตัวเหมือนกันนะผม ดูดีว่าของฟรีจะเป็นสีอะไร น่าจะสีทองนะ โอ้ตัวละครอุ้ย แจก UR เลยครับ SR สีม่วง R แดง UR แดงนะครับผม ได้ตัวล่มแน่ๆเลยหน้าตู้นะครับ ไม่รู้ได้เหมือนกันไหมถ้าได้เหมือนกันแสดงว่า แจกถ้าไม่ได้เหมือนกันแสดงว่า นั่นแหละเนาะ ของใครของมันเนี่ย เก่งไม่เก่งไม่รู้เกมใหม่อยู่นะเดี๋ยวให้คิตตี้ ลอง survey tier ดูนะ วีน่ารักด้วยตัวผมอะ นี่กลางร่มนะเอาร่มหมุนเนี่ย ก็มีหลายเผ่าเนาะ กึ่งหุ่นยนต์นะ สาวใช้นู่นนี่นั่นนะ น่าจะมีหลายเผ่านะผม สายปืนเนี่ยก็มีตัวนี้ ทำไมตัวเลขมันหายวะ เหมือนตัวเลขเอ้ยมันต้องด่าน1ด่าน2ด่าน3เอ้ยเดี๋ยว เงินเราก็ไม่เห็นนี่หว่า เอ้ยมันเป็นที่ผมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าวะ ทำไมตัวเลขมันหายทำไมเงิน <laughs> เราจะรู้ได้ไงว่าเราเวลอะไรวะ เดี๋ยว เขาน่า จะทางเกมหรือทางแอปแปลภาษาไม่ทราบนะ เอา ค้างเหรอ อ๋อ <laughs> นี่บังเนี่ย วูวู วูวัง ไม่รู้วูอะไรเนี่ย ใจอยากอัพตัวนี้มากกว่ามันบังคับให้อัพตัวนี้นะ นี่ลงเพิ่มได้ UR มี2ตัว อ๋อตัวผมหน้าม้าน่าจะเป็นแท้ง โอ้บัฟผมไม่มีเลยว่ะคนละสาย คนละสีเลยนะบัฟผม น่ารักดีตัวที่ผมได้มาเนี่ย มีโดรนอยู่บนหัวด้วยแต่ไม่รู้ทำอะไรได้ต้องไปแปล skill นะ มองไม่เห็นเร็วเกิน ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เฮ้ย ไอตัวปืนหัวขาวก็น่ารักดีนะ ใช้ไปก่อนตัวไหนเก่งไม่เก่งไม่รู้นะ เห็นแล้ว 1-14 นะ งานดีงานดี โอ้โหนี่เจอบอสแล้วนะครับผม มันดูยังไงสายธงสายแทงเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดในเกมใน stream นะครับอันนี้ดูไม่ออก กดจัดอัตโนมัติมาอย่างนี้เลย ทำไมมันจัดให้ตัวนี้อยู่ข้างหน้าวะ น่าสนใจมากครับภาพสวย น่ารักเหมาะกับสายเบลอย่างผมเนี่ย มีอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนมาช่วยครับ ไอตัวพัดโคตรโหดเลย มีเขาด้วยฮะ เอาละครับกลับไปที่บ้านนะครับ อันนี้น่าจะแพ็คเติมนะเติมถูกมากนะครับ 99% ไม่เห็นมันแจกอะไรวะ ครีม แจกอันนี้ใบเดียวใบเดียว ใบนี้มันเปิด ใบเดียวหรือ10 ใบ ลองดูก่อน เติมครั้งแรกตัวโหดมาก เติมครั้งแรก6 บาทเองนะฮะ เดี๋ยว ผมลองดูก่อนนะอ๋อ มันไม่เห็นตัวเลขไงจะเปิดกระชายไงวะเนี่ย นี่ของฟรีนะครับ ต้องไปดูในกระเป๋ามั้งเนาะ ไม่เป็นไรครับ อัพน้องๆพวกนี้ก่อน โอ้โหตัวเลขหายหมดเลย ก็นึกเอาแล้วกันว่าไอ้นี่10 <laughs> EXP หมดนะฮะ ต้องใช้เพชรซื้อ เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะ อย่างนี้โอ้โหต้องเล่นแบบเดาๆเอานะเนี่ย เงินขาด อ๋อมีด่านฟาร์ม อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้อะไรอะ ล็อกอินนะฮะ อันไหนฟรีบ้างอ๋อนี่ เดี๋ยวดูก่อน งงกับตัวเลขมันหายวะ เราเป็นสายอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เมดอ๋อตัวนี้เป็นเมด ก็เอาเมด เต็มไปเลยนะฮะ เวลเท่าไหร่มองไม่เห็น เวรคำ ต้องรอทางเกมแก้นะไม่ทางเกมก็แอปนะมั้ง เนี่ยประมาณนี้เลย ออโต้กดได้ไหมเนี่ย อ๋อได้แล้ว โอเคนะฮะ อันนี้คุณอะไรต้องลองกดดูนะ มองไม่เห็น เพชรมีเท่าไหร่ก็ไม่เห็น อ๋อเร็วกว่านี้ก็ได้ ไม่มีตัวเลขนะครับแปลก แต่ก็เล่นไปก่อนน่าเล่นอยู่นะ เดาๆเอาแล้วกันทุกคนนะ พวกเราไม่ยากอยู่แล้ว <laughs> นับเอาแล้วกันเราได้กี่ใบแล้ว3ใบแล้วนะกระชา ตัวเมดผมก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย ไอ้ยัง เนี่ยมันหย่อนระเบิดนั่นแหละโดนข้างบนหัว อันนี้มันไวครับผม นี่ช้าสุดแล้วยังสังเกตได้แค่นี้นะ ต้องไปปรับความเร็วลงหรือเปล่า มันเร็วไปวะ ผมก็ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้นะแต่เร็วมากเลย งงไหม ผมก็ไม่ได้ปรับใช้นะ ไม่เป็นไรนะ โอ้โหใครไปตั้งไว้วะ เนี่ยเอาปกติเรานี่แหละนะ ไม่รู้ถึงด่านไหนนะครับ เกมตัวเลขมันบั๊กเนี่ย นี่ อย่างนี้ค่อยสังเกตเห็นตัวละครหน่อยนะครับ มันก็หย่อนระเบิดแถวหลังนะทีละตัวทีละตัวไม่ตู้มเดียวนะตัวนี้ อันนี้ damage มากสุดเขาเลยนะตัวผม อยู่ไม่มีตอนนี้ ไอชุด mage ก็ล้ำไปหน้าหน่อย ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเจอกันใน stream นะเกมดีๆแบบนี้ เจอกันใหม่สวัสดีครับผม